สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องของพีทนะครับรีวิวรถยนต์มือ 2 คัดคุณภาพเกรด A นะนำรถดีๆนำรถคุณภาพสวยๆนะครับคุณภาพเกรด A มาให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมได้เลือกกันนะครับ วันนี้มาพร้อมกับ Ford Ranger นะครับทั้ง 2 คันเลยนะฮะเป็นรุ่น Wildtrak นะครับ นะมีทั้งขับ 2 และก็ขับ 4 นะ2คันนี้เป็นปี 2019.20 กับปี 2020 นะลูกค้านะสีดำนะครับเป็นปี 2020 นะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ไบเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด นะครับ ตัวนี้ก็ ไมล์วิ่งมาแล้ว 120,000 โลนะครับ นะเปิดตัวป้ายแดงนะครับราคาอยู่ประมาณ 1,206,000 นะฮะอยู่ประมาณ 1,206,000 นะวันนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆออปชั่นครบๆนะสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับเปิดไว้ 799,000 บาทนะฮะกับไมล์ 120,000 โลนิดๆเองนะครับใครสนใจก็โทรเข้ามานะฮะตัวนี้ 4x4 นะครับ นะเป็นตัว Ford Ranger Wildtrak 2.0 Bi Turbo นะครับตัว Bi Turbo นี่ก็คือตัวเทอร์โบคู่นะ213 แรงม้านะถือว่าเป็นรถที่แรง ที่สุดแล้วในตลาดนะครับถ้าเทียบกับ CC นะ แล้วก็ออปชั่น สมรรถนะเนี่ยถือว่า หาตัวจับได้ยากเลยนะครับในตลาดบ้านเรานะเปรียบรถกระบะฟอร์ดนี่ก็ถือว่าเป็นรถกระบะอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่สมรรถนะเนี่ย ถือว่าเหนือชั้นเลยนะครับ นะแล้วก็ราคา ไม่แรงนะฮะอย่างตัวนี้สภาพสวยแบบนี้ปี 2020 นะก็เปิดเพียงแค่ 799,000 บาทกับตัวขับเคลื่อน 4 ล้อหรือว่าตัว 4x4 นะฮะ ออปชั่นครบๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะฮะ ถัดมาคันที่2นะคร่าวๆก่อนนะครับคันที่2นี่ก็เป็นตัว Wildtrak เหมือนกันนะเครื่อง 2.0 เทอร์โบนะฮะเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะตัวนี้เทอร์โบเดี่ยวนะฮะ180 แรงม้านะตัวนี้เป็นรถปี 2019.20 นะไมล์ 90,000 นะครับไมล์ 90,000 กว่าโลนะ ราคาเปิดไว้ 699,000 บาทนะต่างกันอยู่ 100,000 นะครับ นะ ตัวนี้สีเทานะหล่อๆเลยนะแต่งล้อแบบลุยให้นะฮะ แต่งล้อแบบลุยๆให้ นะหลายๆท่านคงอาจจะมีในใจแล้วว่า อยากซื้อตัว 4x4 นะฮะแต่จะเอาล้อตัว 4x2 มาใส่นะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตัวนี้นะครับก็ว่ากันไป นะ 699,000 บาทครับกับตัวนี้ปี 2019.20 ไมล์แค่ 90,000 นะฮะตัวนี้เครื่อง 2.0 นะครับเครื่อง 2.0 เกียร์ออโต้ 10 สปีดเหมือนกันนะฮะ180 แรงม้า สมรรถนะและก็ ออปชั่นนะฮะ Ford เนี่ยนะครับผมจะบอกได้เลยนะว่าออปชั่นเนี่ยเขาจัดมานะครับ เยอะที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่ริเริ่มนะฮะ ริเริ่มเลยนะฮะถือว่าผลักดันการแข่งขันการใส่ออปชั่นนะครับในตลาดรถกระบะเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยนะที่ทำให้รถกระบะมี ตลาดที่คึกคื้นนะครับ นะหลายๆแบรนด์ก็หันมาลอกเลียนแบบหันมาทำตามหรืออาจจะไม่ใช่ลอกเลียนแบบด้วยทำตามอาจจะหันมานะครับพัฒนาของตัวเองให้เป็นแนวทางเดียวกันนะแต่ Ford เนี่ยนะครับเป็นรถที่ขับ สนุกนะครับขับดีขับสนุกนะเครื่อง 2.0 นะลูกค้านะครับอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ นะ เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 11-12 กิโลลิตรนะฮะ นะถ้าตัวขับ4นะแต่ถ้าตัวขับ2ก็อยู่ 13-14 นะฮะก็อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอัตราเฉลี่ย คร่าวๆนะครับ คร่าวๆนะก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านนะแต่ในเรื่องของออปชันนะครับในเรื่องของออปชันการตกแต่งการดีไซน์ต่างๆ Ford นี่ถือว่าเป็น รถที่นำนะนำยุคนำสมัยเลยนะครับ นะน่าใช้ออปชันดีการเซตระบบช่วงล่างดีนะฮะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้มาดีนะในขณะที่ แบรนด์อื่นๆนะครับนะพัฒนาแต่ราคานะครับนะแต่ Ford เนี่ยนะครับ ต้องยอมรับเลยนะว่าสมรรถนะเขาดีจริงนะยิ่งใครที่ เคยขับรถกระบะนะครับหลายๆรุ่นมาแล้วนะครับพอลองขึ้นมานั่ง Ford เนี่ยจะรู้สึก แตกต่างทันทีจะรู้สึกหลงรักเลยนะครับนะไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะสามารถที่จะ control Ford ได้แบบ แม่นยำนะครับไม่ว่าจะเลี้ยวจะโค้งจะอะไรต่างๆนะอันนี้ผมการันตีได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็ได้ลองขับมานะครับรถได้หลายรุ่นนะฮะ ผมมาขับ Ford เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับมั่นใจได้เลยนะแล้วก็ภายในการตกแต่งต่างๆนะครับก็ถือว่าออปชันที่เขาให้มาหรือว่าวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยถือว่า Ford เนี่ยให้มาเยี่ยมเลยนะครับนะยิ่งเป็นช่วงล่างนะถ้าบอกว่าเดิมๆเนี่ยนะครับ Ford เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นตัว เป็นรถกระบะอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะครับที่ พัฒนานะครับที่พัฒนานะแล้วก็ เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนนะในขณะที่หลายๆท่านไม่เคยลองขับนะไม่เคยลองใช้นะอาจจะมี ฟังนะฮะฟังกระแสฟังนู่นนี่นั่นมานะครับ นะก็อยากให้มาลองขับก่อนนะฮะมาลองขับก่อนนะฮะมาลองขับก่อน นะฮะ ว่า เป็นยังไงนะฮะก่อนที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับ นะ สวยนะครับออปชั่นนะด้านหลังมีทั้งกล้องนะฮะ กล้องแบบ guidance นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ก็แทบจะบอกว่ารอบคันนะครับสำหรับ Ford นะประตูเปิดปิดนะครับประตูฝากระบะเนี่ยนะฮะ ตรงโลโก้เนี่ยมันจะมีกล้องนะฮะโลโก้แบบนูนเนี่ยประตู ฝากระบะนะครับฝากระบะท้ายนะครับก็ มีแบบผ่อนแรงให้นะครับแบบผ่อนแรงให้แล้วก็ในกระบะท้ายมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีหลอดไฟนะครับมีหลอดไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะส่องสว่างอยู่ตรง ข้างกระบะเนี่ยนะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟอยู่ตรงนั้นนะครับนะเห็นไหมที่มองเห็นมุมนะ ชุดแต่งแบบ roll bar นะครับแบบ sport bar นะต้องบอกว่า sport bar นะครับ นะ sport bar แบบเข้ารูปสวยๆนะฮะ ราว rack หลังคานะครับใครที่ชอบเดินทางชอบ ขนของก็สามารถซื้อถาดซื้ออะไรมาติดตั้งได้เลยนะครับ ไฟท้ายไฟถอยมีขนาดใหญ่นะครับนะ มองเห็นเด่นชัดไฟสว่างเนื่องจากว่ามันเป็นรถสูงนะอันนี้ผมชอบนะไฟท้ายก็ เป็นแบบหลอดไส้นะก็คือด้านหลังนะฮะรถสไตล์ลุยๆนะไฟท้ายเนี่ยผมมองว่าเขาทำออกมาดีเขาทำถูกแล้วล่ะเพราะว่า เขามองเห็นในเรื่องของการ maintenance ในเรื่องของ การดูแลนะครับลดค่าใช้จ่ายภายภาคหน้านะครับถ้ามองว่าเป็น LED เนี่ยนะครับ ผมว่ามันอาจจะมีมูลค่าสูงในการ maintenance นะครับ แต่ว่าอย่างเงี้ยนะเราแต่งอะไรก็สวยแล้วนะครับลุยๆ นะ อันนี้คือตัว 4x4 ตัวขับ4นะครับ นะดูภายในกันก่อนเนาะ นะ เป็นรถอีก แบรนด์หนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่หารถไว้ใช้งานนะครับหารถไว้ใช้งานในครอบครัวหารถไว้ คือเอาไว้ใช้ไม่ได้เอาไว้ขายนะฮะเอาไว้ใช้เนี่ยคือแบบ1นะครับมัน สมรรถนะมันดีนะครับ2มันขับแล้วมั่นใจนะครับเดินทางใกล้ไกลเนี่ย control ง่ายขับง่ายเราไม่เหนื่อยนะฮะ option ที่ให้มาเยอะนะฮะวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งภายในทนนะฮะอย่างเงี้ยเบาะนะอย่างดูเบาะเนี่ยนะครับเดินติ๊กชิ้นได้สีส้มนะครับนะเป็นเบาะหนังสลับผ้าสวยงามรองรับระบบ ISOFIX นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับก็มีฟังก์ชันในการใช้งานให้นะครับนี่ก็เป็นปลั๊กไฟ AC บ้าง เป็นไฟ 12 โวลต์นะ DC บ้างนะครับให้มานะครับ มีฮุกแขวน ของให้ด้านบนนะครับมือจับหลังคามีมานะฮะ แผงประตูคอนโซลต่างๆ พวกไม่ว่าจะเป็นหน้าเป็นด้านข้างต่างๆนะครับ อันนี้คือทำมาดีเลยนะกุญแจแบบรีโมทนะครับ นะฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะ Ford เนี่ยเขาจะทำ central lock ไว้ที่ ข้างประตูทั้งสองข้างนะครับลูกค้านะ ก็ไม่ว่าจะเป็นคนโดยสารคนขับสามารถที่กด central lock ไว้ได้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีเล็กๆน้อยๆนะเป็นกิมมิคนะครับ นะอันนี้เป็นกิมมิคเล็กน้อยที่ Ford ใส่มานะครับ เกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับตัวนี้นะพร้อมโหมด นะในการขับขี่นะครับนี่ 2H 4H 4L นะฮะแล้วก็ พวก option ในการใช้งานต่างๆนะครับ โหมดช่วยลงทางลาดชัน ป้องกันการลื่นไถลต่างๆ แอร์เป็นแอร์แบบ auto นะฮะแบบ dual zone จอ touch screen นะครับมีระบบนำทางต่างๆ จัดมานะครับพวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control นะครับ ตั้งความเร็วอัตโนมัติ รักษาระยะห่าง กับรถคันหน้าได้นะครับเตือนช่วยเบรกนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ การ control นะครับพวงมาลัยเขาเซตออกมานะครับ มีความแม่นยำนะฮะในความเร็วต่ำพวงมาลัยจะรู้สึกแบบ แม่นยำ หน่วง แต่ไม่ถึงกับหนักนะคือ control ง่ายนะฮะ ในความเร็วต่ำแต่ในความเร็วสูงนะครับพวงมาลัยจะหนักขึ้นมานิดหนึ่งนะเพื่อให้เกิดความมั่นใจขึ้นไม่หลงเหลงนะครับช่วงล่างเดิมๆนะ Ford เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ต้องยอมรับเลยว่าช่วงล่างดีมากนะฮะอันนี้เป็นตัว Wildtrak ขับ 4 นะลูกค้า 799,000 บาทเท่านั้นเองนะจาก 1,206,000นะครับนะจาก 1,206,000นะ ตัวนี้ก็จะมีเรดาร์นะครับเนี่ยมีกล้องมีเรดาร์ให้นะครับ นะ เบาะนะครับปรับไฟฟ้านะฮะตัวนี้สัญลักษณ์ Wildtrak ต่างๆนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับสำหรับตัว Wildtrak ตัวขับ 4 นะฮะตัวนี้พละกำลังต้องบอกว่าเหลือล้นนะครับสำหรับพละกำลัง 213 แรงม้านะครับกับเครื่อง 2.0 ลิตรเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าแรง นะครับแรงมากนะถ้ามองจากตรงนี้จะเห็นนะฮะตัวนี้จะเป็นกล้องนะฮะ กล้องทำงานคู่กับเรดาร์นะครับ นะ ก็ อันนี้คือเป็นเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo ก็คือเป็นเทอร์โบคู่นะฮะก็คือเทอร์โบแรงดันสูงกับเทอร์โบแรงดันต่ำทำงานควบคู่กันไป นะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะเกียร์ 10 speed เนี่ยนะครับถ้าใครได้ลองขับนะมันจะแตกต่างกันมากเลยกับเกียร์ 6 speed คือมันจะ smooth มากนะครับมันจะ smooth มากในการต่อเกียร์ในการขึ้นเกียร์ลงเกียร์ต่างๆนะครับ นะจะทำให้เรามีอรรถรสในการขับรถบวกกับสมรรถนะของรถที่ดีๆนะลูกค้า คันนี้นะครับตอบโจทย์เลยเป็นรถขับ4นะดู ขนาดเนี่ยใหญ่พอสมควรนะใหญ่พอสมควรแต่เวลาขับ นะเหมือนรถเล็กเลยนะอันนี้ก็ อยากให้มาลองขับนะน็อตเดิมๆนะน็อตไม่ขยับเลยนะฮะ และ Ford นะครับให้ โช้คนะครับ นะน่าจะเป็นรุ่นเดียวนะครับน่าจะเป็นรุ่นเดียวแล้วก็ เฉพาะด้วยนะฮะเฉพาะปี ไม่เกินปี 22 นะฮะที่มีฝา กระโปรงหน้าแบบ ฝาโช้คค้ำนะ อันนี้ก็คือเป็นออปชันที่ได้มานะครับ อันนี้ก็คือเครื่องยนต์ของตัว ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 2.0 bi-turbo นะ213 แรงม้าปี 2020 ไมล์ 120,000 กับราคา 799,000 บาทนะลูกค้า นะก็ ในส่วนของไฟเนี่ยผมยังไม่ได้พูดไปเนาะนะครับ ไฟนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟแบบ ไบ LED นะฮะก็คือเป็นสูงต่ำในโคมเดียวกันลูกค้านะครับสูงต่ำเดียวกันแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้า4ตำแหน่งไอ้6ตำแหน่งเลยนะครับ2 4 6 6ตำแหน่งก็คือแทบจะบอกว่ารอบคันด้านหลัง4ด้านหน้า6นะครับแล้วก็ ไฟตัดหมอกนะฮะแบบ LED นะไฟสีขาวนะฮะ นี่คือตัว ขับเคลื่อน4ล้อนะครับลูกค้านะ ราคา 799,000 บาทครับตัวนี้นะ Wildtrak นะครับนะ มาดูอีกคันหนึ่งนะตัวนี้เป็นตัว 4x2 4x2 ก็คือขับ2ยกสูงนั่นแหละนะครับตัวนี้ก็เป็น Wildtrak เหมือนกันนะตัวนี้ได้ล้อแบบลุยนะฮะ นะก็เป็น T37 นะครับ นะ T37 ขอบ 16เนี่ยยางแบบลุยๆเลยเดี๋ยวตัวนี้ขับ2นะลูกค้านะไม่ 90,000 ประมาณ 90,000 กว่า 97,000 นะครับออปชันด้านหน้านะครับนะเซ็นเซอร์นะ4ตำแหน่งนะไฟตัดหมอก LED เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับยังไม่ใช่แบบ bi LED นะยังไม่ใช่แบบ bi LED นะครับ ไฟ daytime running light นะครับไฟ daytime running light มีนะครับเหมือนกันนะฮะหน้าตาไม่แตกกัน นะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้10 สปีดเหมือนกัน180 แรงม้านะลูกค้านะครับนี่ภายใน แต่ไม่แตกต่างกันครับนะภายในไม่แตกต่างกันแต่ออปชันที่ซ่อนอยู่ภายในนะตัวนี้นะครับ ได้กล้องบันทึกหน้าให้นะฮะได้กล้องบันทึกหน้าให้ก็คือตัวนี้เราติดตั้งกล้องนะฮะเจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาศูนย์นะครับภายใน นะก็เป็นเบาะหนังสลับผ้านะครับ stitching ได้สีส้มเหมือนกันตามเอกลักษณ์นะฮะตาม เฉพาะของตัว Wildtrak นั่นแหละนะครับปั๊มนะฮะโลโก้ Wildtrak นะฮะ โทนภายในก็จะเป็นสีดำนะฮะ4ประตูแบบนี้นะครับ นี่เลยด้านหลังเหมือนกันนะครับด้านหลังเหมือนกันก็มีไฟ AC นะครับกับไฟ 12 โวลต์นะครับ DC มาให้นะครับนี่เลย ครับ คันนี้ก็สภาพสวยๆครับน็อตไม่ขยับเหมือนกันลูกค้า sport bar ติดตั้งเหมือนกันนะครับ กล้องด้านหลังเหมือนกันนะครับกล้องด้านหลังเหมือนกันนะ เซ็นเซอร์นะครับด้านหลังก็4ตำแหน่งนะยางอะไหล่ช่วงล่างนะสมรรถนะช่วงล่างนี่ผมบอกได้เลยว่า Ford เนี่ยเป็นรถที่สมรรถนะช่วงล่างดีเยี่ยมเลย นะถ้าเปรียบเทียบกระบะนะฮะ line up นะรุ่นต่อรุ่นปีต่อปีนะฮะ และก็ราคาด้วยนะครับ นะตัวนี้นะครับเปิดตัวป้ายแดงนะครับราคา1 ล้านกับอีก 29,000นะฮะวันนี้นะครับนะ วันนี้นะผม เปิดให้เลยนะครับ นะ ตัวนี้นะปี 2019.20 ไมล์ 97,000นะลูกค้าไมล์ 97,000นะฮะขับเคลื่อน2ล้อนะครับถือว่าเป็นตัว 4x2 ตัว Wildtrak 2.0 10 speed เหมือนกันนะฮะตัวนี้เปิดไว้ 699,000 บาทนะ 699,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้านะครับใครสนใจโทรเข้ามาได้เลย 096-149-985 นะครับรถสมรรถนะดีๆ นะขับแล้วไม่เหนื่อยขับแล้ว นะปลอดภัยขับแล้วไปไหน สบายแล้วก็สนุกนะเดินทางไปไหนอรรถรสในการขับรถดี แนะนำนะครับตัวนี้ นะเหมือนเดิมนะครับ cruise control นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับตั้งรักษาระยะห่าง กับรถคันหน้าได้ นะฮะ นะนอกนั้นก็จะเป็นระบบนะเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะก็ ปรับระดับไฟหน้า ปรับระดับไฟหน้าแล้วก็ พับกระจกพวกนี้นะครับออปชันคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ นะสั่งการโทรออกด้วยเสียงนะฮะระบบนำทาง Navigator นะแอร์เป็นแบบ Dual Zone เหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นฟังก์ชันการใช้งานครับ นะก็ช่อง USB ช่อง12 โวลต์ DC outlet นะฮะพวกนี้นะ คือวัสดุอุปกรณ์ที่เราเห็นนะครับอย่างที่ แผนกล้องให้ดูนะไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นพวงมาลัยเป็นคอนโซลต่างๆนะฮะอย่างที่ผมบอก นะฟอร์ดนี่เขาทำมาได้ดีมากนะครับได้สวยเลยได้หรูหรานะรถกระบะแทบจะบอกว่าเป็นรถยนต์นั่งเดี๋ยวลืมดูนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะฮะ นะบอกคนขับปรับไฟฟ้าเหมือนกันลูกค้านะฮะ วันนี้นะครับ2คันนี้แตกต่างกันเพียงแค่ ขับ2กับขับ4อ่ะง่ายๆนะครับรีโมทเหมือนกันนะฮะ นะอันนี้ก็จะมี เรดาร์เหมือนกันนะครับเรดาร์เหมือนกันนะครับ ฝากระโปรงนะออปชันเดียวกันนะมีโช้ค นะช่วยค้ำนะฮะผ่อนแรงเราด้วย คือผู้หญิงก็สามารถที่จะ เปิดฝากระโปรงรถได้นะไม่ต้องยกหนักนะเอาลงก็ง่ายเอาขึ้นก็ง่ายนะฮะ เครื่อง 2.0 นะฮะตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยว 180 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะลูกค้านะครับ นะ ก็ เป็นออปชั่น นะครับ นะราคา 699,000 บาทนะประหยัด นะครับ นะได้ รถขนาดใหญ่ 4 ประตูนะฮะ ออปชั่นเยอะๆนะฮะออปชั่นเต็มๆแล้วก็สมรรถนะดีๆ นะสวยๆนะจะแต่งก็สวยไม่แต่งก็สวยนะครับ คือ Ford นี่ต้องยอมรับเลยนะครับ นะในตลาดโลกนะครับ Ford เนี่ยนะต้องบอกเลยนะครับยอดขาย มียอดขายสะสมรถกระบะเยอะที่สุดนะครับในกลุ่มของรถกระบะ นะฮะในกลุ่มของรถกระบะอันนี้นะครับ นะ ถ้าพูดถึงทั่วโลกนะครับนะเพราะว่า Ford เนี่ยเขาพัฒนาอย่างที่ผมบอกนะ อย่างทุกวันนี้นะครับรถกระบะ Ford เนี่ยราคาจะแตะ2ล้านแล้วนะครับลูกค้านะครับรถกระบะ Ford นะ ฮะดังนั้นเขาเป็นผู้นำจริงๆในเรื่องของ การพัฒนานะครับการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นออปชันไม่ว่าจะเป็น สมรรถนะนะและก็คุณภาพ นะครับ นะเป็นผู้นำในเรื่องของการพัฒนาจริงนะต้องยอมรับนะ Ford เนี่ยเป็นรถที่ใช้ดีนะอีกคันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะใครไม่ลองนะฮะอย่ามัวแต่ฟังคำคนนั้นคนนี้นะครับ นะเราลองใช้เองเราลองศึกษาดูนะครับนะจะไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับราคาก็ไม่จำเป็นต้องแรงด้วยนะครับและก็ได้ออปชันครบด้วยนะสำหรับช่องผมนะครับพีทพาชมรถยนต์มือ2นะพาลูกค้าดูรถมือ2นะที่เป็นรถมือ2คัดคุณภาพเกรด A แล้วก็สภาพสวยๆนะสมรรถนะดีๆราคา สมเหตุสมผลนะฮะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ